ถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน <laughs> มาถึงก็ต้องรีบมาดูนะคะ พืชผักทุกคนจ๋า เพราะว่าบอกพ่อปู่ว่าไม่ต้องรดน้ำผักข้างนอกนะพ่อปู่นะคะ ก็กระถางก็ไม่ต้องรด เพราะว่าคุณอีกจะรดไปก่อนไปเนาะ แต่ว่าเราอยู่เกินนะคะ วันสุดท้ายวันที่ 3นะ แล้วแดดมันแรงมากทุกคนกลับมา นี่ในกระถางนี่เหี่ยว เหี่ยวมารีบมารดน้ำ <laughs> นี่มันซื่นแล้วค่ะเนี่ย เนี่ย เนี่ยซื่นแล้ว สวัสดีในสวนค่ะทุกคน รดน้ำผักรอบสวน โอ้โห เหนื่อยมากๆเลย ทุกคน คุณเอกบอกพ่อปู่ว่าไม่ต้องไปรดในสวนนะคะ เพราะว่าปล่อยมันอย่างนั้นแหละ เพราะว่าก่อนจะไปอ่ะมันฝนตกนะคะ แล้วก็ก่อนจะออกเดินทางก็รดสักนิดหน่อยนะคะ ก็เลยไม่ต้องรดนะพ่อปู่ แต่ว่าวันที่เราจะกลับมานะแดดแรงมากเลยทุกคน แล้วแบบกลับมาผักเหี่ยว รีบรดน้ำเลย เดี๋ยวพาไปดูผักในสวนกันค่ะ พริกปาปริก้าปาด ปล่อยไว้ไม่กี่วัน โอ้โห โอ้ ก็มันดกแท้ ดกแท้ต้นเดียวดู โอ้โห ดกมานี่เลยนะ นะ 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 โอ้โห พริกคุณหนึ่งอะปกติมันจะแดงแล้วนะทุกคน แล้วปีนี้ดูบางต้นเพิ่งจะเป็นดอกเนาะ แล้วก็ติดเม็ดช้า นี่มุมนี้ช้ามาก แต่มุมนี้ที่เอาลงก่อนนะ เอาลงตอนเดือนประมาณกลางพฤษภา นี่ดู งาม เอาลงก่อนงาม อันนี้เอาลงทีหลัง โอ้ย ดูนี่ เม็ดบักใหญ่ดกดกดู ไม่รดน้ำให้แม่นี่ฮะ ลินดี้ รดน้ำผักให้แม่สิ ทำอะไรนี่ กินกับนอน พอปู่กลับมานะคะ ก็เลยเห็น เอ้า ทำไมมันชุ่มๆ พ่อปู่รดให้ในกระถางนี่ตรงนี้ทุกคน คุณนี่ก็เรียงไว้ นี่แมงลักนะคะ ก็มีพริกก็เอาลงกระถาง ทางนี้ก็โหระพา นี่มีพริกกะเพรา นี่เรียงไปนี่ก็เยอะ ดูโหระพาในกระถาง กลับมานี่เหี่ยว เหี่ยวนี่ใบเหี่ยวเลย แบบก็เลยรีบรดน้ำนะคะ มันก็ซื่น ซื่นขึ้นมาเลย ซื่น สดชื่นเนาะ โอ้ สดชื่น <laughs> ทุกคน กลับมาบ้านแล้ว โอ้ย คิดถึงบ้าน คิดถึงสวน คิดถึงแมว ไปไหนไกลได้ทุกคน ปลูกพืชผักเยอะขนาดนี้เนาะ <laughs> ดู งามงาม มันสดชื่น ไปเที่ยวก็แป๊บๆ ก็มีความสุขเนาะ ก็สงสัยนี่ค่ะ ปีหน้าว่าจะไม่ปลูกเยอะแล้วล่ะ ไม่รู้นะ <laughs> คนดูแตงกวา คุณเองเพาะแล้วมันไม่ขึ้นเนาะ อีกต้นหนึ่ง ก็เลยเอามาดินมาทิ้งนี่แหละ ก็เกิดเป็นต้น เนี่ย ดู หนึ่งลูก สองลูก สาม พุ้นนะ ปะ โอ้ สี่ย้อยอยู่นั่นนะ ป๊าด เอา ปลูกอันไหนก็ได้กิน ไปทั่วบ้านเลยนะ ปลูกทั่วบ้านแล้วมันจะไปที่ไหนได้ไกลทุกคน นู่น นู่นก็มะเขือนี่มะเขือใบเหลืองเลย ลิลลี่ เธอนี่นอนเฝ้าเฉยๆนะ ดูสิ มะเขือเทศแม่นี่ ใบเหลืองอ้อยซอย ตัดใบออก เดี๋ยวจะเอากรรไกรมาตัดใบ ตัดใบออกทุกคนจ้ะ กรรไกรมาอยู่ตรงนี้พอดีเลย ตัดใบออก ตัดกิ่งที่เราไม่ต้องการเนาะ มันติด ถ้ามันติดนั่นแล้วอะ ตัดใบออก มันจะได้ไม่คายน้ำเยอะ ดู ดู ดูอะไรนั่นคะ ดงแมงลักค่ะ ทางตรงนี้ก็มีนี่ มะเขือตอแหล โอ้ย ติดลูกแล้วตัวเนี้ย ว้าย ปีนี้เพาะมะเขือตอแหลขึ้นเยอะมากเลยทุกคน คุณหญิงก็เลยเอาใส่กระถาง เอาลงแปลงเต็มดู อุดมสมบูรณ์ อุ้ย ดอกเยอะเลย ติดลูกให้แน่ จริงจิ จริงจริงจิ จุ๊บหน่อยสิ วาม ร้อนนะลูก ร้อนจังเลย ร้อนจังเลย ไปตัดขนนี่ไหม กินนี่ต้นนี่ดกโพดดกโพ ตรงนี้ก็มีกะเพรานะทุกคน คะน้า คะน้าจนเป็นดอก นี่พริกก็มีอีก พริกก็เต็มสวนอยู่ โพดเป็นดอกหรือยังจ๊ะ เป็นดอกหรือยัง ใกล้จะได้กินยังข้าวโพดข้าวเหนียวเนี่ย จะได้มาตัดแมงลักทุกคนเอ้ย เป็นดอกเยอะเลยนะ โอ้ย ดู โอ้ยเนาะฮะ เอาไปหมก โอ้ย ไปแกงหน่อไม้ส้มซะบ่ คือหอมคักแท้ โอ้ย เนาะ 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 ต้องเอาดอกออก เพราะว่ามันจะแก่นะทุกคนดู หอม กลับมานายช่างก็ตัดหญ้า เคลียร์สวนทำความสะอาด พลัมก็ร่วง เดี๋ยวจะได้พาเก็บลูกพรุนลูกพลัมอีกนะทุกคน <laughs> ลูกแพรมันได้กินแล้วเนี่ย มันแบบหวานกรอบแล้วจะได้พาเก็บ ดู โอ้ย ดก ต้นน้อยๆก็ดก โอ้ย อันนี้ยังใช้ไม่ได้ ยังกินไม่ค่อยได้นะคะ ต้นนี้มันจะสุกช้า มันจะห่ามช้า ต้นใหญ่นั้นร่วงเต็ม ทุกคนดูแอปเปิล ลูกแพรร่วง ร่วงเต็มพื้นเลยนั่นน่ะ ไม่ได้ไปเก็บอีกแล้ว แมงมันเจาะบ้างนะคะ มันก็ร่วง ร่วง ร่วง ทั้งแดดก็ร้อน ไม้หมดจ้ะ อีกมุมจ้ะ แล้วใครจะมารดน้ำให้ขนาดนี้ พ่อปู่มารดข้างนอกก็เป็นลมซะแล้ว ดูมุมมะเขือเทศ ดกหลายจนว่าต้นล้ม มันกิ่งมัน ครูหนิงต้องมาตัดเนาะ มันแตกใบออกมาเยอะแยะ ขนาดตัดข้างล่างแล้วนะนี่ ต้องมาตัด คอยตัดใบออกทุกคน ใบมันหนาเกิน ตัดกิ่งที่เราไม่อยากให้มันเป็นผลเนาะ เพราะว่ามันจะผลอื่นมันจะได้แดงๆ ดกบักคักดูทุกคน นี่พันธุ์อิตาลี โอ้ พุ้นนะ พุ้นนะ โอ้ย ดกโพด ดกโพดเลย พุ้นนะ ไปโน่น เขือเทศ โอ้ย มะเขือเทศสีดาบ้านเรา คือมาดกแท้ละจ้ะ พุ้นนะ โอ้ย ดก ดกจนกิ่งนี้นอนแล้ว นอนไปโลดอีหล่า เอานอน นอนไปพุ้นนะ นอนหลับฝันดีพุ้นนะ กิ่งเดียวนะเนี่ยทุกคน อ๋อ มันสิล้มแล้วตัวเนี่ย ต้องมามัดไว้นะนี่ อย่างนี้แหละงานเยอะ ถ้าปลูกผักทุกคนจ้ะ เรามามุมนี้ แต่ก่อนเป็นสลัดใช่ไหม ตอนนี้ลงคะน้า ลงมะเขือเปราะที่เหลือในกระถาง นู่นก็มุมพริก นู่นถั่ว ถั่วแขก ถั่วเยอรมัน โหระพา พริก นู่นพืชผักถั่วก็เหลือ โอ้ ทุกคนมาดูนี่ ผักบุ้งโดนทั้งแดดทั้งน้ำ โอ้ย ผักบุ้งทุกคนจ๋า ผักบุ้งอ่ะมันไม่ชอบอากาศเย็นเนาะ ตอนนั้นมันอากาศเย็นตอนครูหนิงหว่านเม็ดมันนะ มันโตขึ้นมาแล้วมันก็ใบเหลือง นี่ใบเหลือง โอ้ ตอนนี้ทั้งแดดร้อนทั้งฝนตก งามแล้ววะเนี่ย ป๊าด โอ้ย นี่ผักกาด เอ้ย ผักบุ้งแก้ว งามแล้วจ้ะ งาม งาม งามพุ้นนะ จะกินจิ้มจุ่มจักมื้ออยู่หรอก ซื้อไอ้นั่นน่ะ อะไรนะ ผงน้ำจิ้มสำเร็จกับที่ทำน้ำซุปสำเร็จ จิ้มจุ่ม กระทะอะไรนะ เดี๋ยวนะ แจ่วฮ้อนมา เออ ทุกคนเดี๋ยวจัดสักวัน โอ้ ตะไคร้นะ โอ้ นะ นะ พริกนะ พริกมันเหลือต้นน้อยๆ แค่ๆ ก็เอามาลง เสร็จแล้วก็โตพรึบพรับเลยเนี่ย ทุกคนดู ต้นกล้วยก็โตจากต้นเดียวกลายเป็นกี่ต้นแล้วเนี่ย ป๊าดนะ อุ้ย มองมานี่ก็ฟักแม้ว ฟักแม้ว ติดลูกแล้วเด้อทุกคนดู ที่นายช่าง บอกนายช่างทำที่เลื้อยให้ดู ผูกขึงไปโน่น ปันสิตากผ้าได้ปะเนี่ย นู่นน่ะ ขึงไปนู่นน่ะ ไปนู่น ไปหาต้นพลัมนั่นทุกคน ว้าย ไปทั่วไปทีบแล้วมัน ป๊าด มันเป็นนั่นแล้วนะ นี่ไง มันเป็นดอก มันติดผลแล้วนะคะ ป๊าด ปีที่แล้วปลูกสองต้น ได้ประมาณ 70 กว่าลูก ปีนี้กี่ต้นนะ หกหรือเจ็ดนี่แหละ ป๊าด มันสิบ่เต็มสวนจ้ะบ่ แตงกวาถ้าร้อนมากอะ มันจะใบเหลืองนะทุกคน คอยตัดใบไม่สวยออกนะคะ ตัดใบเหลืองๆ ใบไม่สวยออก เดี๋ยวมันก็ผลิใบมาใหม่ ป๊าด เอา แตงกวาจะได้มาเก็บแล้วตัวนั้นน่ะ นี่อีก เอา ว้าย ดกอีกแล้ว เอา จะแนวดกๆ ปะเนี่ย โอ้ยโอ้ย มาก็เจอผักบุ้งอีกต้นใหญ่งามมากเลยทุกคน โอ้ย นึกว่ามันจะไม่งาม มันเจอแดดแล้วมันก็ได้น้ำ เรารดน้ำเยอะๆ เนาะ แล้วฝนก็มาตกเมื่อเช้าเนี่ย พรุ่ม พริกหยวกทุกคน เอาพริกหยวกมาลงกระถาง ว้าย ดกโพดดกโพอะไร เจองานแล้ว มันจะล้ม ต้นมันจะล้มจะเอ็น ป๊าด พริกแหม ติดเม็ดแดงสะแหม ลูกคือแดงสาแท้พุ้นนะ ดกปานหยัง อันนี้พริกอีกสายพันธุ์หนึ่งเป็นเพปเปอโรนีนะทุกคน เดี๋ยวค่อยดูว่าผลมันจะเป็นเผ็ดแค่ไหนนะ เดี๋ยวเอามาชิมกันดู นั่งอยู่โน่น โน่นก็นั่งไม่เป็น ทำแต่งาน <laughs> พากันนั่งไม่เป็น มีแต่งาน เออ นั่งจักบาท <laughs> เออ ทุกคนดูกะเพรา ป๊าด กะเพราป่าผัดหอมฟุ้ง ว่าแล้วก็อยากกินผัดกะเพราเด้อ ไปเที่ยวทะเลทุกคนจ๋า ร้านส้มตงส้มตำอาหารไทยก็ไม่มี มันก็มีแต่แบบร้านอาหารอย่างอื่นที่พอเยียวยาได้ กลับมาบ้านต้องจัดอะไรแซ่บๆ แซ่บๆ นะ กะเพรางามไหม อุ้ย เขียวงาม ฮะ อย่า มักมา อุ้ย ถั่วฝักยาวเยอรมัน ว้าย ลืมดูทุกคนดู ป๊าด หน่วยบักยาวพุ้นน่ะ ป๊าด ดกแท้ทางใน อ๋อ ทุกคนมันดกมากเลยนะเนี่ย อ๋อ ใบมันบังอะ ป๊าด จะได้มาเก็บถั่วแล้ว ป๊าด มาดกแท้ เอา สามีตัดหญ้า เอา ช่างตัดหญ้าเสียงดังหน่อยนะทุกคน มามุมสุดท้ายละ มะเขือตอแหล ครู Ning ก็ชอบกินมะเขือเปราะมาก แต่ว่าที่สุดคือชอบตอแหล เอ้า ไม่ใช่เป็นคนตอแหลเด้ ชอบกินมะเขือตอแหล ติดลูกแล้วค่ะ นี่ตะมุตะมินะ นี่ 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 จะได้กินน้ำพริกกะปิแล้ว โอ้ย ของชอบเลยทุกคน โอ้ย พืชผักงามก็ชื่นใจ ไปแล้วค่ะ โอ้ย ไปเคลียร์งานก่อนนะคะทุกคน ดูหน้าตา ป๊าด ร้อนมาก ตอนนี้แบบทุ่มกว่าแล้วยังร้อนอยู่เลยทุกคนจ้ะ ครู Ning ไปทำงานต่อก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ จะลงคลิปรัวๆ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ไปเด้อ ไปเด้อ ไปหาแนวกินแซ่บๆ เฮา ตำถั่ว ตำส้มตำ ตำหยังแซ่บๆ ส้มตำไก่ย่างไหม